ว่าไง
มีเรดเฮดเข้าบ้าน 8 หน่วยพามาชมนะครับ ซึ่งผมเลือกเนี่ยไม่สนเลยนะว่าผู้หรือเมียเอาที่สวยมาที่สุดเลยอะจะผู้หรือจะเมียก็ได้ ผมไม่ดูเพศเลยนะ ดูทรงดูบั้งดูสีแค่นั้นพอละ นี่ได้มา 8 ตัวนะครับ สุด
อืมโอ้ว้าว
เฮียตัวนี้คือจี๊ดสุดเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเหมือนปลาคาร์ฟเลยอะ
อืม อืม
แดงขาวดำเห็นไหม
อืม
ไม่พอตาเพชรด้วยนะตัวเนี้ย
อ๋อเหรอ
ถูกกักโรคไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือปลาที่เขาอยู่อ่างเดียวกันมาก่อน 8 ตัวเนี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็กักโรครวมกันได้เลย เข้าใหม่เข้าใหม่
อย่างนี้เขาก็อยู่เลี้ยงปกติอย่างนี้ในนี้
ใช่ก็
ไม่ได้ใส่อย่างอื่นในน้ำในตอนกักโรค
กักโรคก็คือเลี้ยงเฉยๆเนี่ยแหละ สังเกตอาการนะครับ ไม่เป็นไรครบ 14 วันก็คือปลอดภัย ถ้าคนแบ่งเนี่ยผมก็จะเลี้ยงมาให้ก่อนนะ 14 วันค่อยเดินทางนะครับ
โอ้โหโอ้โห ดูแข็งแรงนะ
แน่นอนผมเลือกมาก็คือปลาแข็งแรงอยู่แล้วนะ เลือกให้มันดีแค่นั้นเอง
อืม
นะครับ
แต่กักโรคสำคัญนะคะ
ใช่แต่ตัวนี้สวยสุดข้างล่างเนี่ย
เออเคยได้กินยังคะมื้อแรกได้ไปแล้วเนาะ
กินไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้ว เราต้องให้กินนะครับ เพื่อมีอาหารลงไปอาหารเกรดดี มันจะมีจุลินทรีย์และแบคทีเรียผสมอยู่ น้ำจะเป็นเร็วติดตามนะครับเรดเฮดชุดนี้โตน่าจะสวย
ภายใน14วันจะยังอยู่กับพี่เจฟอยู่ก่อนแน่นอนเพื่อที่จะกักโรค
ใช่ใช่ถูกต้องเหมือนมาเบิลเพิ่งได้มาเหมือนกัน ก็จะต้องกักโรค 14 วันก่อน
โอเค
นะครับไม่งั้นจะไม่ปล่อยออกจากบ้านแน่นอน ตันโจรอบที่แล้ว
เออ
ก็ 14 วันขึ้นไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ค่อยเดินทาง
ก็เดินทางย้ายบ้าน
สวยแจ่มทุกตัว